เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ข้างในนะครับ วิหารนะครับรอยพระบาทนะครับเมื่อกี้ผมก็ บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็น้ำมันตะเกียง เติมบูชาไปนะครับ เดินผ่านมา ร่มที่เขา ตั้งเอาไว้ข้างหน้า ก็กางออกเอง นี่เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ในตำนานก็ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยครับ มาประทับรอยพระพุทธบาทอันนี้นะครับ เอาไว้นะครับโดยเสด็จมาทางอากาศ นะครับมา โปรด พรานป่าคนหนึ่ง ชื่อว่า ชีวพินชอช้างสระอีวอแหวนพอพานสระอีนอหนู นะครับมาโปรดพรานป่า นะครับแล้วก็โปรดนางยักษินี ที่มีกายสีเขียวนุ่งห่ม เสื้อผ้า สีเขียวนะครับ ชื่อว่าชื่อยักขินีชื่อนางเขียวค่อมนะครับโปรด ให้ละพยศแล้วก็ ประทานนะครับรอยพระพุทธบาทนี้เอาไว้ให้แก่ ประชาชน นะครับคน แถบเมืองนี้นะครับแล้วก็นางยักษ์ไว้บูชา ส่วน พรานป่าชีวพินเนี่ยก็อุปสมบทแล้วก็ได้ศึกษา ปฏิบัติจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ และในตำนานยังพูดถึง พี่ชายแล้วก็พี่สะใภ้ของ พระอรหันต์ชีวพินนี้ด้วย ว่า ได้พบพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ ทำบุญถวายพระพุทธเจ้า แล้วก็ ตัวที่นาที่ทำ รอยไถนะครับที่ไถ นาก็ มีแร่ทองแร่เงินเนี่ยปรากฏขึ้น ควายที่ไถนาก็ ตำนานก็แจ้งบอกไว้หลายแบบหลายแนวเช่น ควายเดียวนี้มีสีเงิน นำโชคนำลาภเอาไปไถนาที่ไหนข้าวนาก็ งอกงามดีขายได้กำไรดีก็มี หรือว่าไถแล้วในรอยไถก็ปรากฏเป็น มีแร่เงินแร่ทองปรากฏขึ้นครับก็ หรือบางตำนานก็พูดถึงว่า ควายตัวนี้ชอบไปนอนในปลักที่มีแร่เงินผสม